สวัสดีนะคะ สวัสดีคนรุ่นใหม่ที่ยังไม่เคยทำกับข้าว ตาเองจากช่อง Nitsa London นะคะ วันนี้จะมาสอนคนที่ยังไม่รู้นะคะ คนที่ยังไม่ทราบว่าปอกหอมยังไงไม่ให้น้ำตาไหล เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเทศกาลเนาะ ทุกคนก็จะมีคนมาชวนไปกินข้าวที่บ้านเขา <laughs> โดยมารยาทของคนไทย มีอะไรให้ช่วยไหมคะ แน่นอนแหละ คุณช่วยปอกหอมให้หน่อยได้ไหมคะอายะไอเราก็แต่งหน้าไปใช่ไหม แต่งหน้าไปสนาตึบเลยทั้งรองพื้นทั้งมัสคาร่าทั้งอายไลเนอร์ไปแล้วไปปอกหอม น้ำตาก็ไหล ลงมาเป็นแถวอะไรค่ะ เป็นไง เป็นรอยน้ำตา มัสไอไอรองพื้นนี่ก็เป็นเส้นยาวเนี่ย อันนี้เราจากประสบการณ์ล้วนๆดู เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าทำยังไง อย่างแรกเลยเราล้างหอมประมาณสองครั้งเนาะ แล้วก็แช่ไว้ในน้ำอุ่นอย่างเงี้ย ประมาณห้านาที นอกจากเขาจะไม่แสบตาแล้วเนาะ ยังปอกง่ายด้วย ปอกง่ายกว่าเก่า ฮะเพราะว่าเปลือกเขาอะเนี่ยมันเปียก มันก็เลยออกง่ายกว่าเดิม ปอกในน้ำอย่างเงี้ย ก็ไม่แสบตาแล้ว ได้จุ่มในน้ำด้วย ไม่งั้นแสบตาไม่เชื่อหรอกว่าไปกัดขนมปังกัดอะไรพวกนี้แล้วมันจะหายจริงหรอก เนี่ยเนี่ยดีที่สุดสุดยอดที่สุดจะล้างน้ำอีกรอบหนึ่งนะ โอเค คลิปนี้แค่นี้ละกัน สั้นๆ สวัสดีจ้า